ว้าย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 มาว้ายกับเคสนี้อีกแล้วนะคะ หน้าเปลี่ยนจริงยกคิ้วบวกตาสองชั้นนะคะทุกคน เคสนี้นะคะบอกเลยว่าปังมากจากแววตาคุณลูกค้าที่ดูเศร้าหมอง ชั้นตาหลบในหนังใต้ท้องคิ้วตก วันนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามายกคิ้วนะ แล้วก็บอกเลยว่ามาจากต่างประเทศบินตรงมาเพื่อยกคิ้วและทำตาสองชั้นกับหมอพิกุลเท่านั้น ที่นี่นะคะ ลูกค้าต่างประเทศบอกเลยว่าเยอะมากนะคะ เป็น target ของกลุ่มต่างประเทศจริง ๆ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการวาดเนาะคิ้วทั้งสองข้างอย่างที่บอกไปทุกๆคลิปว่าออกมาจะต้องเท่ากันนะคะ คุณหมอจะกะมีเป็นมิลเลยนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะ ก็กำลังให้ลูกค้าดูเนาะว่าหลังวาดเสร็จแล้วเนี่ยชั้นตาที่คุณลูกค้าและคิ้วเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนก็จะเป็นประมาณไหนเนาะก่อนลงมือทำการบาดผ่าตัดทุกเคสเราจะให้ลูกค้าดูก่อนอ่ะเห็นไหมล่ะคะว่าแววตาของคุณพี่เขานะคะ ค่อนข้างจะดูเศร้าเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนังใต้ท้องคิ้วเนี่ยมันค่อนข้างเยอะและหนังชั้นตาเนี่ยมันก็ค่อนข้างตกแล้ว มันทำให้ตาดำเนี่ยไม่ดูโตนะอันนี้ทางทำเสร็จทันทีนะคะ หน้าเปลี่ยนไปเลยค่ะทุกคนหน้าเปลี่ยนจริงบอกเลยว่าหมอพิกุลละมุนแน่คอนเซปต์เดิมตามที่บอกทุกคลิปนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากลดอายุให้ดูเด็กลงก็สามารถทักแชทมาจองคิวเลยนะคะ บอกเลยว่าโปรปังมาก